แพรวา
จ้า
วันนี้เรามาทำสัญญากันไหม
จะอะไรคะ
<laughs> สัญญายุติการเจรจา เราจะงดคุยกันหนึ่งวันแล้วเราก็จะนอนดีไหม
กินข้าวเสร็จค่ะ
ผู้ใด <laughs> นี่ขอตัวเราเนี่ย
เขามาแข่งกันบ่
แข่งกันว่า
แม่มี
แข็งมาก
แม่มีแมวอันไม่มีแมว <laughs> แม่มีหมีแคร์แบร์มาเป็นรางวัล
เออ
ใครพูดก่อนคนนั้นแพ้ การแพ้เงียบได้โดนที่สุดนี่
เออ
เอาไปเลยหมีแคร์แบร์
อืม
<laughs> พอท่านได้เล่น เอาไหม คันไพ่บอกคันไพ่บอกขึ้นก้อนนี่ต้องเสียหมีแคร์แบร์ให้กันโอเคบ่ จนถึงสี่โมงเย็นนะ โอเคไหม
แม่แนนพูดแล้ว
นั่น
แม่แนนพูดแล้ว
ยังไม่เริ่ม หนึ่งสองสาม อีเสียงแล้ว อีเสียงแล้ว
อ้าวแม่แนน มา
ไม่หนูมีเสียงแล้ว
มันไม่ใช่มัน
มันใช่หนูมีเสียงแล้ว
มัน มันเป็นมันไม่ใช่พูดแต่แม่แนนเป็นคนพูดก่อน
ให้หนูมีเสียงแล้ว
แม่แนนเป็นคนพูดก่อน อ้าวพ่อเหลือมชนะ
แสดงว่าเราต้องได้เสียหมีให้พ่อเหลิมเหรอ
เลี้ยงไม่เป็นไรเลี้ยงข้าวตอนนี้ก็ได้
โอ้ย โอ้ยคนไง หนูเหนื่อยบ้างไหมหนูทำงานนี่หนูเหนื่อยบ้างไหม หนูรู้สึกว่าโอ้ยเช้าแล้วต้องพักผ่อนนะ ขึ้นมาหนูจะต้องนอนเลย ไหม
ว่า กินก่อน
ผู้แต่นั่งให้เป็นหนู
มันมีอะไรที่แบบทำให้หนูแบบไม่สงสัยบ้างไหม
นะ
สงสัยไปเบิด สงสัยไปเบิดทุกอย่าง
ใครไม่พูดให้เป็นหนู
กำ
ใครไม่พูดให้เป็นหนูเลย
เคยค่ะ บาปกรรมมีจริงบ่ต้องบ่ต้องถาศาสนา เห็นผลศาสตร์นี่แหละ
ใคร
ทำกับเลิมไว้เยอะ
ใครไม่พูด
เจอกับตัวเอง
ปากบ่ออกเลย
โอ้ย
ตะกี้แม่นข่อยละ
ไม่หากินข้าวกันเด้อ
ใครไม่พูดขอให้เป็นหนอน
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วคือจะนอนใช่ไหม
ไม่รู้ดู
อ้าย ไป
จ้า
เอ้ย